สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าก็มาติดตามต่อนะครับงวดนี้ <coughs> มาติดตามต่อนะครับวันนี้คำนวณเรียบร้อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ความสนใจและ เป็นกำลังใจตลอดมานะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ธรรมดานะครับ <coughs> ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ แนวทางรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภานะครับปีสองห้าหก สี่นะครับมาติดตามกันเลยครับ เด่นตัวไหนบ้างรองตัวไหนบ้างครับ ผมอาจจะทำมีสองชุดให้ท่านเลือกนะครับ แต่ว่ามา แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เอามากครับผมก็เอาแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ไม่เอามากเหมือน อาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ นี่อาจารย์สมัครเล่นครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา งวดที่แล้วก็เข้าบ้างก็เข้าครับ อ่ามาเลยครับดูกันครับมีตัวไหนบ้างครับ <coughs> เด่นเก้ากับสี่ครับ เด่นเก้ากับสี่นะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดรองมาก็เด่นห้ากับศูนย์ รอง เด่นรองนะครับห้ากับศูนย์นะครับ นี่ครับ แต่มา ทางสองชุดแน่นอนครับมาแน่นอนสองชุดล่างบนมาแน่นอนครับ ถ้าท่านจับได้ถ้าท่านมีโชคมีวาสนาก็อาจจะได้สามคู่หรือเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ ก็มาดูกันครับ <coughs> ส่วนที่ผมจับออกมา ก็มี เจ็ดหกห้า เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็สามหนึ่งสี่แล้วก็ เจ็ดศูนย์ห้านะครับ ส่วนสองตัวก็จะมี ศูนย์เก้า หกห้า สิบสี่ สี่เก้า สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ห้า แปดห้า สอง แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สองศูนย์กับแปดห้าเนี่ยไม่แน่อาจจะลงล่างนะครับสองศูนย์แปดห้านะครับ ครับ สองศูนย์แปดห้า ก็ ก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ไม่แน่นะครับ มาแน่ครับ ล่างบน มาแน่ครับ เลขผมไม่ต้องกลับนะครับ กลับให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> มั่นใจครับ อ่าก็ <coughs> ถ้าไม่สนใจถ้า ไม่ชอบใน ที่เขียนลงนี่ก็มาจับที่นี่ก็ได้ครับ เอา ตัวเด่นเป็นหลักนะครับ จับตัวเด่นแล้วก็จับ ศูนย์ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าก็มีศูนย์แปดก็ได้ครับ เอาตัวนี้เป็นหลักนะครับจับ ตัวเก้าตัวสี่ นี่เป็นหลักเด่นนี่เป็นหลักนะครับ ท่านก็จับเอาอยู่นี่นี่ก็ได้นะครับ สามตัวอาจจะมีสามตัวแล้วครับ อาจจะมาหกตัวก็ไม่ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่ หมดนี้นะครับ อาจจะวิ่งวิ่งเลยครับนี่ มาแน่นอน สองตัวล่างบนโอ้ มาแน่นอนนะครับ ถ้าจะวิ่ง วิ่งเก้ากับวิ่งสี่วิ่งห้าวิ่งศูนย์ วิ่งบนล่าง ตีคู่มาเลยครับอาจไม่นิ่งทั้งล่างทั้งล่างทั้งบนนะครับ ท่านที่ชอบเลขวิ่งนะครับมาแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ คิดคิดพิจารณาดูกันนะครับ ครับก็ไม่เยอะครับเลขไม่เยอะเลข สามตัวก็มีแค่สี่หางอันนี้ก็มี บวก ที่มีบวกล่างบนนะครับเลยมีเยอะหน่อยครับ ก็ ลองลองคิดดูนะครับพิจารณาเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไว้ พบกันในคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามมาตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่าน จงอยู่ดีมีความสุขในปีหกสี่นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ขอโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ